เห็นหน้าก็ร้องเลยอ่ะ ถามอะไรก็ตอบ ตอบทุกประโยค คุยก็เก่ง วันนี้เป็นไร <laughs> วันนี้ปีนขึ้นข้างบนเหรอ <laughs> วันนี้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตเหรอลูก อืม หนูไม่ชอบแอร์ใช่ไหม หนูไม่ชอบแอร์เหรอหรือว่าไง อากาศมันเย็นเหรอหรือว่าไงลูก อากาศมันเย็นเหรอลูก อากาศมันเย็น อากาศมันเย็น โอ้ยดูดูดูทำหน้า อากาศมันเย็น อากาศมันเย็นไหมอากาศมันเย็นโอ้ยดู บีบี เธอจะเกินแมวไม่ได้ เหลือแต่อ้อนนะลูกเนาะ ใช่ไหม เหลือแต่อ้อน แมวกำลังฟิน นะเอาใจแมวก็จะมา ทำหน้า ทำหน้าออกกล้องแล้วทำหน้าออกกล้อง โอ้ย จะทำหน้า เหมือนไอ้ทุยเลยอ่ะรู้จักทุยไหม กำลังแช่บ่อ หนูไม่ใช่แมวหนูเป็นแมวนะหมามิหนูเป็นแมวนะ หนูแช่ปงแช่บ่ออะไรนี่เลยมันชอบทำหน้าแบบนี้เลยนะ สบาย ถ้าไม่รู้เจ้าของเขาดูอยู่ไหมนะ แค่บ่อไหมแค่บ่อ ไอ้ เห็นไหมแป๊บเดียว นี่ครึ่งชั่วโมงแล้วอยู่กับเธอเนี่ยฮะใช่ไหม ให้ฟังใกล้ๆนะว่าเสียงแมวกำลัง มีความสุขหรือเปล่า อุ๊ย เห็นอย่างนี้นึกถึงปลาทูเลยอะ ฟินเหมือนกันเลยอะ เหมือนพี่ปลาทูกับพี่มณีอะ ที่เขามีลูกสองตัวในบ้านอะ อืม อืม นี่กี่โมงแล้วมันไม่ต้องไปแล้วนะต้องลงไลฟ์แล้วมันต้องลงไลฟ์แล้วอืม ใช่ไหม อืม มันไม่ต้องลงไลฟ์แล้วลูก